ฉันขอแหละ อย่าทำอะไรแบบนี้อีกเลยแม่ ฉันขอร้องนะ
สินจะมาหาเรื่องอะไรแม่อีก มันคือต้นไม้อะไร
ต้นไม้ไฟของแม่ไง ฉันเก็บเมล็ดพันธุ์จากห้องแม่ไปปลูกมา
เมล็ดอะไร แม่ไม่รู้เรื่อง
แม่จะไม่รู้ได้ยังไงอะแม่ นี่มันต้นไม้ของแม่ ฉันเก็บเมล็ดมันมาจากห้องแม่แท้ๆ แม่ใช้ต้นไม้ไฟนี่ฆ่าคนเหรอแม่
สินหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ แม่ไม่ได้ทำและแม่ก็ไม่ได้ฆ่าคน
แม่จะไม่ได้ทำได้ยังไงอะแม่ มันมาจากห้องแม่เนี่ย
ก็แม่ไม่ได้ทำไงแม่ไม่รู้เรื่อง
ป่านนี้แม่ยังไม่ยอมรับอีกเหรอแม่ แม่ทำไปทำไมอะ แม่ทำไปเพื่ออะไร แม่ใช้ไอ้นี่ไปฆ่าคนทำไม
แม่บอกแล้วใช่ไหม ว่าแม่ไม่ได้ฆ่าใคร แล้วมันก็ไม่ใช่ต้นไม้ของแม่ สินจะกล่าวหาแม่ไปถึงไหน
ฉันขอแหละ อย่าทำอะไรแบบนี้อีกเลยแม่ ฉันขอร้องนะ แม่เลิกทำเถอะไอ้เรื่องทุกอย่างแม่เลิกทำ ไม่ว่าแม่จะทำอะไรอยู่ ฉันขอแม่เลิกทำได้ไหมฉันกราบก็ได้แม่ฉันกราบฉัน
สิน
ฉันกราบก็ได้แม่ฉันขอฉันขอให้แม่เลิกได้ไหม
สินลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ลุกขึ้นมา สิน ลุกขึ้นมา สิน สิน ลุกขึ้นมา สิน ฟังแม่ ต้นไม้นี้ไม่ใช่ของแม่ แม่ไม่ได้ทำ แล้วแม่ก็ไม่ได้ฆ่าใครได้ยินไหม